ได้ตั้ง1,500นะครับทุกคนถ้ากดคูณ2ไปนี่ก็3,000เลยนะขาย10 ล้านเลยใครจะไปซื้อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV นะครับผม ในวันนี้เนี่ยเรากลับกันมาอีกแล้วกับเกม car parking นะครับผม วันนี้ผมจะมา สอนหาเงินในเกมนะครับผมให้มันได้เยอะๆนะ ก็ ไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับผม เดี๋ยวรีบเข้าเรื่องนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ก็คือขั้นตอนแรกก็คือทำ quest พวกนี้นะครับผมที่2มั้ง แบบให้เราขี่รถเข้ามาแล้วก็ไปจอด ทางตรงอะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาใหม่นะผมเพราะว่าผม เผื่อวิลไฟมัน ทำไมรถมันเด้งอย่างวะ นี่เอา ใหม่ ข้อดีข้อเสียก็คือห้ามรีบ ปึ๊บ มาแค่นี้นะผมก็ได้แล้ว ได้ตั้ง1,500นะครับทุกคนถ้ากดคูณ2ไปนี่ก็3,000เลยนะโอเค แบบมันปั๊มง่ายๆคุณผู้ชมก็แค่เข้ามาขี่รถตรงๆ แล้วก็จอดแล้วก็ขี่มาใหม่อะไรประมาณเนี้ย โอเคครับผมก็ขั้นตอนที่2ก็คือ มันจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วคุณก็ต้องรวยด้วยนะผมก็คือการเติมนั่นเองนะ ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมมันจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็คือการเติมนะ แต่ว่าไอ้เรื่องเงินก็อีกเรื่องนึงนะครับผม ส่วนวิธีที่4นะครับผมก็คือเป็นการไป เห็นเป็นรูปเงินนั้นไหมครับผม นั่นแหละ เราตอนแรกมันจะให้เราซื้อนะครับผมก็คือราคา100,000 บาทนั่นเอง ถามว่ามันทำอะไรได้งั้นหรือเดี๋ยวผมจะพาไป นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ มันจะเพิ่มเงินให้เราเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราออนอยู่ในเกมนะก็เหมือนกันก็เหมือนกับเราAFK แล้วก็รอเงินเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนที่ อันนี้ขั้นตอนที่3นะครับผมอันนี้ขั้นตอนที่3นะเมื่อกี้อาจจะพูดผิด โอเคตอนนี้ขั้นตอนที่4นะผมก็คือการไปรับคนไปส่งคนนั่นเอง ท่านผู้ชมเห็นจุดสีเหลืองๆในแมปนั้นไหมครับเป็นรูปเหมือนแท็กซี่นะ ก็ตามรูปนั้นเลย ก็คือเราจะต้องไปรับเขา นะ มาถึงแล้ว เรื่องราคาผมคิดว่ามันอาจจะไม่เท่ากันนะเรื่องราคาผมว่ามันจะไม่เท่ากันนะครับผมแล้วแต่ระยะไกลของมันนะ เฮ้ยเลย เกือบ โอ้โห เอ้ย ตรงนี้จะมีเงินให้เก็บด้วย นะ ก็ไปจุดที่เราไม่เคยไปได้เงิน โอ้โห บวกตั้ง 4,000 แน่ท่านผู้ชม โคตรเยอะเลย <laughs> กูพูดอีกแล้วเนี่ย โคตรเยอะเลย แต่นะ มันติดปากนะครับ ฟึบได้400โอ้ไม่คุ้มครับผม ผมไม่แนะนำให้ทำงานแท็กซี่ครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม แนะนำให้ไปทำงาน quest ดีกว่าครับผม แบบ ด่านที่2ที่ผมแนะนำไปนะผม จอดทีจะจอดแป๊บเดียวตั้ง 1,500 คิดดู ก็คืองานที่3ก็คือการขายรถนั่นเองนะผม ให้เราแต่งรถสวยๆแล้วก็ไปจอดตรงที่ขายรถนะผม ก็มันจะมีอยู่ในแมปนะ ก็คือถ้าใครไม่รู้ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะผม กดไปที่3จุดตรงนี้นะ แล้วถ้ามันจะมีคนอยู่เนี่ย มันจะเป็นรูปเหมือนรถแล้วก็ มีอะไรขายๆอยู่นะผม ถ้าพูดไปก็อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดออนไลน์ดีกว่า พูดไปคงจะไม่เห็นภาพ เห็นไหมเห็นไหม ทำเหมือน รถคันนั้นนะครับผมที่ไปจอดอยู่ตรงกรอบสีเหลืองนั่นแหละครับผม มันคือ จุดขายรถนั่นเอง ดูเขาขาย10ล้านเลยใครจะไปซื้อวะ ก็วิธีขายรถนะครับผม ให้เรากดไปที่3ขีดตรงข้างๆรูปเส้นชัยนะครับผม แล้วมันจะมีรถบวกกับรถเข็นอยู่นะผม ก็คือใส่ราคาลงไปแล้วกดติ๊กถูกนะ ก็อีกอันนึงก็คือรูปรถแล้วก็มีหมุนๆอยู่ก็คือการแลกรถนะครับผม ก็ระวังกันด้วยนะ เดี๋ยวคนอื่นกดแลกรถเราเราเผลอกดก็คือรถหายนะครับผม รถหายเนี่ย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็จะมาบอกกับทริคเล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับการหาเงินในเกม car parking นะผม ก็ผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้กันบ้างแล้วแหละนะ น่าจะรู้กันบ้างแล้วแหละ แต่ทำไมผมถึงได้เงินเยอะขนาดนี้นะเหรอ ถามว่าทำไมผมถึงมีเงิน 38 ล้านนะผม ก็คือผมปั๊มนะครับ ก็วิธีผมขอไม่บอกแล้วกันนะผม เพราะว่ามันต้องใช้โทรศัพท์2เครื่องนะ เพราะว่าวิธีมันอาจจะซับซ้อนนิดนึง ถ้าสอนไปท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนะครับผม ก็ นะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับผม